วันนี้เรามีกิจกรรมให้ฟูจิโดยแบ่งเป็นสามด่านด้วยกันครับ ด่านที่หนึ่งเราจะวางปลาเส้นไว้ทั่วทั้งบ้าน การสร้างกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันช่วยสร้างความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ วางไว้ขนาดนี้ถ้าฟูจิหาไม่เจอผมคิดว่าเขาคงมีปัญหาทางจมูกแล้วครับ ฟูจิไม่พลาดเลยสักจุดนะครับ แม้จะอยู่ใต้โต๊ะก็ยังตามเข้าไปจนหาเจอครับ ด่านที่สองเราเพิ่มความยากขึ้นอีกนิดนะครับ คือนำปลาเส้นไปซ่อนในผ้าพันคอที่ผูกกับตุ๊กตา และนำตุ๊กตาไว้ตามจุดต่างๆของบ้านครับ ไปดูกันว่าจมูกของจิยังดีอยู่หรือเปล่าข้อดีของการมีปฏิสัมพันธ์กับสุนัขจะช่วยลดความเครียดและลดความเสี่ยงต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดของมนุษย์ด่านสุดท้ายขอเพิ่มความยากเข้าไปอีกนิด โดยการวางโดมิโนขวางทางระหว่างฟูจิกับของกิน กติกาก็ง่ายๆครับ แค่จิห้ามเดินชนโดมิโน ถ้าชนแม้แต่ตัวเดียว เท่ากับว่าจิจะอดของรางวัลครับ สุนัขสามารถเป็นเพื่อนทางจิตใจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับบุคคลที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าโดมิโนยังไม่ล้มเลยสักตัวครับ เสร็จฟูจิอีกแล้ว
มาเอาอะไรที่นี่อ่ะมาเอาอะไรที่นี่มันไม่เห็นในกล่องวะ